กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JEDDOO นะฮะ ก็ตามชื่อคลิปเลยครับ อย่างที่ได้บอกไปนะว่าผมวอร์มยังไงนะครับก่อนลงแรงค์ซึ่งมันก็อาจจะได้ผลกับบางคนนะฮะ และก็อาจจะไม่ได้ผลกับบางคนด้วยเหมือนกัน แต่ว่าวิธีนี้คือเป็นวิธีที่ผม ใช้ประจำแล้วก็ทุกวันก่อนลงแรงค์นะฮะ ก็อาจจะมีประโยชน์นะครับ ผมก็เลยเอามาแชร์กันนะฮะ โอเค เพื่อไม่ให้การไม่เสียเวลานะครับ อันดับแรกเลยฮะ ก่อนที่จะลงแรงค์เนี่ย step แรกเลยคือผมจะมายืนอยู่ที่ตรงนี้ก่อน นะฮะ แล้วก็จะซื้อปืนนะครับ แล้วก็ยิง นะฮะผมจะ เริ่มยิงโดนยิงเป้าบินก่อนนะ อันดับแรก ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน แต่ว่า เวลาวอร์มครั้งแรกของวันเนี่ยผมจะทำแบบนี้ก่อนนะ ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน มันได้หันซ้ายขวาครับ แล้วก็เหมือนรู้สึกว่าจะได้ วอร์มข้อมือนิดๆหน่อยๆครับ ไปในตัว เหมือนเป็นการอุ่นเครื่องเล็กน้อยฮะ ก็วอร์มไป อย่าลืมเปิดเพลงฟังด้วยครับ อันนี้สำคัญนะ เพราะว่าเราจะได้ รู้สึก ผ่อนคลายไปกับมันครับ จะได้ไม่ต้องไปรู้สึกว่าวอร์มแล้วรู้สึกแบบกดดัน อย่างเงี้ยแบบ อย่างเงี้ย ผ่อนคลายครับ ชิวๆครับ ไม่ต้องรีบฮะ <laughs> ก็วอร์มประมาณนี้ สักประมาณ 1 นาทีถึง 30 วิมันไม่ได้ตายตัวครับ มันแล้วแต่เราฮะ แต่ว่าไม่ต้องวอร์มนานครับ นิดๆหน่อยๆก็พอให้เราเล่นแล้วเรารู้สึก ขยับข้อมือมันรู้สึกสบายแล้ว มันไม่ได้แบบว่าแข็งแล้วเราก็แบบ มา step 2ฮะ step 2จะเป็นการ ยิง bot ที่ยืนเฉยๆนะครับ เป็น bot แบบ practice นะฮะ ก็คือแบบยืนนิ่งๆอย่างเงี้ย ส่วนตรงเนี้ย เวลาผมใช้วอร์มเนี่ย ผมจะวอร์ม หันข้อแขนเหมือนเดิมฮะ ข้อมือเนี่ยครับ จากตรงนู้นนะครับ ก็มาเป็นตรงนี้แทน นะฮะ ตรงนี้ก็จะได้เรื่องแบบ หันแบบซ้ายขวาอะไรเงี้ยครับ นะฮะ ก็ค่อยๆแบบวอร์มไปฮะ ซ้ายขวาซ้ายขวาอะไรอย่างเงี้ยครับ ซ้ายขวาซ้ายขวาอะไรครับ เราอาจจะแบบยืนนิ่งๆตรงนี้ก็ได้ครับ แล้วก็แบบยิง โฟกัสไปที่มือขวาฮะ โฟกัสไปที่มือขวาครับ ให้มันแบบเล็งหัวอะไรเงี้ยครับ ให้มันเล็งหัว ปึ๊บ โฟกัสไปที่มือขวาครับ ปึ๊บ แล้วก็ เราอาจจะเพิ่ม movement ขึ้นมาหน่อยก็ได้ครับ เวลาแบบใครดู live stream ใน Twitch ผมเนี่ยก็จะมี movement นิดๆหน่อยๆแต่ผมก็วอร์มอย่างเงี้ยนะครับ ไม่ได้ต่างจากใน Twitch เลย ถ้าใครดู live stream ผมอยู่เกือบทุกไลฟ์ก็จะสังเกตได้ว่าเวลาผมวอร์มก็จะวอร์มอย่างเงี้ยนะครับ ก็แบบมี movement บ้างแบบหยุด แต่ว่าเป้าไม่ได้อยู่ตรงตัวศัตรูเลยนะ ก็คือแบบว่าเดินมาหยุดปุ๊บ แล้วก็เอามือขวาเนี่ย flick ไปปุ๊บอย่างเงี้ย หยุดแล้วก็ flick ไป หยุดแล้วก็ flick ไป หยุด flick ไปปุ๊บปุ๊บอะไรเงี้ย มันเหมือนเป็นการให้เราจำ movement ในเกมด้วยครับแบบหยุดก่อนแล้วก็หันไปยิงอะไรเงี้ยครับ พอวอร์มตรงเนี้ยจน รู้สึกว่าเรา <coughs> เข้าที่เข้าทางเรียบร้อยนะครับ แล้วก็จะมา step ที่ 3 ครับก็คือการวอร์มบอทระดับ hard นะในส่วนของตรงนี้ถ้าใครคิดว่าบอทระดับ hard มันเร็วเกินไปเราอาจจะเริ่ม ช้าๆจาก medium ก่อนก็ได้ครับไม่ตรงนี้ไม่ซีเรียสเท่าไหร่ครับเพราะว่ามันก็แค่วอร์มแบบ reflex เราแค่นั้นเองครับไม่ได้แบบ ยังไงอะไม่ได้พิเศษอะไรมากมายครับ ก็แค่แบบวอร์มบอท hard ครับ แล้วก็แบบ ยิงให้โดน พยายาม ไม่ต้องรีบเล็งก็ได้ครับแบบค่อยๆแบบลากเป้าไปฮะ มันอาจจะเร็วก็จริงครับแต่ว่าเราก็ไม่ต้องรีบขนาดนั้นก็ได้ครับ แค่ ลากเป้าไป ลากเป้าไป ปึ๊บ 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 ก็พยายามมองแล้วก็ยิงแบบ ประมาณนั้นครับ ก็ประมาณนี้ฮะก็จะวอร์ม ระดับ hard ไปเรื่อยๆครับวอร์มระดับ hard ไปเรื่อย อย่างในที่ผม live stream ก็คือก่อนลง rank เนี่ยผมก็จะวอร์มระดับ hard จนกว่าผมจะรู้สึกว่ามันเข้ามือ นะ ในความรู้สึกเข้ามือเนี่ยของแต่ละคนคือมันไม่เท่ากัน <laughs> นะฮะในส่วนของตรงนี้ ก็ ผมก็จะวอร์มอยู่ตรงเนี้ยประมาณสัก ระดับ hard ประมาณสัก3-5 ครั้งมั้งไม่แน่ใจเหมือนกันตรงนี้ไม่ได้ fix ครับเพราะว่า ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเวลาผมวอร์มระดับ hard ก่อนลง rank เนี่ยผมวอร์มไปกี่ตานะแต่ถ้าจะให้ดีก็3-5 ตาก็ได้ครับจะได้ไม่เหนื่อย พอ วอร์มระดับ hard เสร็จเรียบร้อยใช่ไหมคือถ้าเราเล่นระดับ hard แล้วเรารู้สึกว่า ครั้งแรก2ครั้งแรกอะไรเงี้ยมันยังไม่เข้ามือเราจริงๆเนี่ย ผมก็จะวนไปที่ step 1ใหม่ครับก็คือผมจะเริ่มใหม่เลยก็คือแบบว่าถ้าวอร์มระดับ hard แล้วแบบผมลากเป้าไม่ค่อยโดนแบบโฟกัสตาไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่แบบไม่ค่อยมองตัวศัตรูจริงๆผมก็จะเริ่มตั้งแต่ step แรกเลย ไปวนมาใหม่ ผมก็จะเริ่มไปวนมาใหม่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแต่ว่าไม่ได้นานนะก็แค่แบบ วิ่งมายิงอารมณ์ประมาณเนี้ย ประมาณเนี้ย ปึ๊บแล้วผมก็กลับไป ยิง practice อีกรอบหนึ่ง ขยับ movement หน่อยปึ๊บปึ๊บอาจจะเพิ่ม speed เร็วขึ้นให้แบบว่าโฟกัสตัวเองแบบ active ขึ้นมาหน่อยแบบตื่นอะอารมณ์แบบตื่น เราก็ปลุกมันแบบเพิ่มให้มันเร็วขึ้นอะไรเงี้ย แบบเฮ้ยมึงตื่นได้แล้วแบบกูจะลงแรงแล้ว ตื่น อะไรอย่างเงี้ยครับแบบปลุกกล้ามเนื้อในตัวคุณ <laughs> ผมก็พูดไปเรื่อย <laughs> ไม่รู้มันจะจริงหรือเปล่ายังไม่รู้เลยเนี่ยพอผมวอร์ม step 1 step 2มาใช่ไหมอันนี้ผมกดระดับ hard อีกรอบหนึ่งนะคราวนี้แหละกล้ามเนื้อตื่นและอารมณ์ประมาณนั้น กล้ามเนื้อตื่น ตื่นไหมวะ มันดูเหมือนไม่ตื่นเลยนะ เหมือนจะยังไม่ตื่นว่ะทุกคน ตื่นไหม อ่ะก็ดูเหมือนจะไม่ค่อยตื่นนะผมก็ยังง่วงๆอยู่ <laughs> ก็อารมณ์ประมาณนี้ครับก็วอร์มไปประมาณนี้ระดับ hard สัก 3-5 รอบก็โอเคฮะพอแล้วก็ หลังจากนั้นเนี่ยครับเราก็จะไปเล่น deathmatch สักตา2ตาแล้วก็ กด rank ได้เลยครับคร่าวๆก็จะมี ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการวอร์มก่อนลงแรงของผมเนี่ยสำหรับ เทคนิคนี้มันก็ไม่ได้พิเศษพิโสอะไรครับมันก็แค่เป็นการวอร์มมือวอร์มสายตาวอร์ม reflex อะไรพวกนี้ครับมันก็ธรรมดาพื้นๆแต่ว่า ก็คือผมก็ใช้3 step เนี่ยครับในการวอร์มก่อนลงแรงก็อาจจะช่วยได้บ้างไม่มากก็น้อยยังไงก็ขอบคุณที่เข้ามาดูด้วยนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์ให้ผมเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปหน้าจะมีอะไรก็อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบาย อย่าลืมเก้าอี้นะจ๊ะ